จะว่าไปพี่ได้สัญญากับทุกคนว่าเล่มที่สองนี้จะน่าสนใจสุดๆไปเลยสินะ งั้นก็ฝากตัวด้วยละกัน
แน่อยู่แล้ว ถ้าจะให้พูดตามตรงสมองมันตันอยู่นะ จริงสิ พอดีเลย อยากได้คำแนะนำดีๆในฐานะของน้องสาวหน่อยนะ
ฮะ แล้วคำแนะนำคืออะไรหรอ
จนถึงตอนนี้ฉันเขียนนิยายแต่แนวต่อสู้ ไม่ค่อยชินกับนิยายรักตลกสักเท่าไหร่ ไอเดียของน้องสาวที่น่ารักเลยไม่ผุดเข้ามาในหัวเลยนะ
งั้นเหรอ แย่เลย
เพราะงั้น ขอเธอเข้ามาในหัวนะ
เอ๊ะไม่เข้าใจเลย
วันก่อนเธอก็พูดไม่ใช่เหรอว่าต้องวาดรูปน่ะ
ฉันไม่วาดอะไรที่ไม่เคยเห็นในชีวิตจริงหรอกนะ ใช่มะ
ของฉันก็เหมือนกัน เพราะงั้น ฉันอยากเห็นน้องสาวที่น่ารักและก็น่ารักจริงๆ
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม
ขอแตะตัวหน่อยได้มะ
ฉันเลย
ไม่เห็นต้องอายขนาดนั้นเลย
แต่ว่า ชอพี่ลามก
เหือหยาบคายโรคจิตพระเอกใน light novel เฮ้อฉันเหมือนพระเอกใน light novel ตรงไหนฟะ
หมดเลย ลูกหัวน้องสาวนี่มันลามกที่สุดเลย แย่ที่สุด เอาล่ะ แค่นี้พอแล้วใช่ไหม ออกไปออกไปไกลๆเลย
เออ เดี๋ยวก่อนแซงเออ